กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็นำพระกิ่งปวเรศนะครับ มาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พระกิ่งปวเรศเนี่ยนะครับ ก็มีอายุการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับเพื่อนนี้คือพระกิ่งปวเรศวัดบวร นะครับ สร้างในสมัยเสด็จพ่อร.5นะครับราวปีพ.ศ. 2426 นะครับ พระกิ่งปวเรศเนี่ยนะครับ สร้างแต่รัชกาลที่ 4 แล้วนะตั้งแต่ยุคสมเด็จพระจันโตยังไม่มรณภาพนะครับ ก็มีการสร้างมาแล้วนะครับ ฝีมือการหล่อนะครับเพื่อนนะจะอุดกลิ่งนะครับ ก็มีหลายปางหลายพิมพ์นะครับ มีหลายหน้าด้วย ที่นำมารับชมในวันนี้นะครับเพื่อนเป็นหน้าสมบูรณ์พูนสุข นะครับ พิมพ์สมาธิ นะครับ พิมพ์สมาธิเนี่ยค่อนข้างจะพบเจอน้อย นะครับนะไม่ค่อยจะพบเจอเท่าไหร่ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ นี่คือพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขนะครับ หน้าตาเนี่ยนะแต่เป็นปางสมาธิ นะครับ เนี่ยดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะตอกนะครับหล่อว่ารอ5นะครับ แล้วก็ตอกเม็ดงาไว้นะครับ พระกิ่งปวเรศเนี่ยก็เป็นพระเก๊ยอดนิยมเหมือนกันนะครับเบื่อหน้า แต่งานในสมัยกลุ่มช่างนะครับ สมัยเสด็จพ่อร.5เนี่ย นะครับ 2426 เนี่ย นะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ความแห้งความเก่าของโลหะนะครับ นี่ทองแดงกลับดำแล้วนะ แล้วเพื่อนดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดการจิกแต่งนะครับนี่คือแต่งนะช่างก็มาแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นไหมหล่อมาเนี่ยนะครับ อาจจะติดร่องไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับพระกิ่งที่สร้างในชุดนี้นะครับ จะมีรายละเอียดการตกแต่งที่สวยงามนะครับ รายละเอียดเหล่านี้จะมีร่องรอยนะครับ หน้าเหล็กเลยนะร่องรอยของเหล็กนะครับ ที่แต่งจิกนะครับนะแต่งลงไปเนี่ยนะครับ เนี่ยจะมีความคมชัด นะครับ ริ้วจีวรต่างๆเพื่อนดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยร่องรอยของเหล็กทั้งนั้นเลยจิกแต่งเนี่ย นะครับนี่คือพระที่ค่อนข้างทำได้สวยนะ แล้วดูความเก่าของเนื้อนะครับพระกิ่งปวเรศเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปหาตำหนินะในแต่ละองค์แต่งไม่เท่ากัน นะครับ บางองค์บางวาระที่เขาสร้างก็ไม่ได้แต่งนะครับ มันก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเนี่ยก็มีทั้งสองแบบนะครับ แต่เราจะดูอะไรครับ เราดูรายละเอียดนะฮะของเนื้อนะครับ พระกิ่งปวเรศเนี่ยค่อนข้างหล่อมาได้สวยนะครับเมื่อนะโดยฝีมือช่างหลวงนะครับ จะไม่เหมือนกับพระหล่อโบราณทั่วไปนะครับ หล่อดินไทยหล่อแบบ นะเหมือนหลวงพ่อเงินอะไรเงี้ยนะครับ จะไม่ค่อยสวย นะครับ ถ้าหล่อในระดับช่างเนี่ยนะ อันนี้คือหล่อได้สวยนะครับเมื่อ เห็นไหมเนี่ยฐานนะครับ ตอกจิกได้สวยงาม และเพื่อนดูผิวนะครับกับดำเป็นธรรมชาตินะ ความแห้งของโลหะของเนื้อ นะร้อยกว่าปี นะครับ เนี่ยดูใต้ บริเวณ นะฮะเหนือฐานบริเวณนี้เพื่อนดูนะครับเห็นไหมเราจะเห็นร่องรอยหน้าเหล็กนะครับร่องรอยเหล็กที่จิกแต่ง นะครับนี่คือธรรมชาติที่เขาแต่ง นะครับ และดูความแห้งนะครับความนวลของเนื้อ เห็นไหมครับ นี่สร้างเสด็จพ่อร5นะครับ เม็ดงาเนี่ยนะครับเพื่อนนะของเก๊ก็ตอกนะครับเม็ดงาต้องระวังให้ดีนะเม็ดงาเนี่ยนะครับมันมีทั้งตอกกลับหัวและตอกไม่กลับหัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะเม็ดงาของเก๊ก็ตอกนะครับ เราต้องดูที่อะไรเราต้องดูที่เนื้อ นะครับต้องดูที่โลหะ นะความเก่าของโลหะนะครับ พระกิ่งปวเรศเนี่ยนะครับนะองค์ที่แต่งผิวขัดผิวอย่างดีเนี่ย นะครับเนื้อนี่จะออกมาเนียนสวย นะครับเนี่ยเหมือนองค์เนี้ยนะครับก็แต่งขัดได้ดีนะครับ ดูใยขัดเนี่ยเห็นไหมนะครับไม่ทราบว่าก็ใช้อะไรขัดเหมือนกันนะครับในยุคนั้นเห็นไหมใต้ซอกแขนเนี่ยนะครับเป็นพระที่ขัดแต่งอย่างดีเลย นะครับแล้วก็ผิวกลับสวยงาม นะครับเนี่ยผิวกลับสวยงาม นะ รายละเอียดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอที่ไหนนะครับ เก็บได้นะครับเพื่อนนะพระกิ่งปวเรศเป็นพระที่ค่อนข้าง หายากเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำเก๊ ยอดนิยมเหมือนกันนะ ดูบน พระเกศนะครับ เห็นไหมร่องรอยการจิกแต่งนะครับเนี่ยแต่งเป็น เม็ดเนี่ยสวยงามเลยนะครับร่องรอยของเหล็กนะที่จิกที่แต่งเนี่ยนะครับ เนี่ยพระเนี่ยมี2แบบนะครับแต่งกับไม่แต่งนะ เนี่ยดูบริเวณหน้าผาก เห็นไหมเราจะเห็นเลยว่าร่องรอยเหล็กนะครับที่ก็มาแต่งขึ้นรูปใหม่ นะจิกร่องให้คมชัดขึ้นสวยงามขึ้น นะครับเนี่ยธรรมชาติของงานช่างฝีมือนะครับของช่างหลวง นะ มีหลายหน้านะครับเพื่อนพระกิ่งปวเรศนะครับ แต่พิมพ์นี้แตกต่างที่เป็นพิมพ์สมาธิ นะครับ ค่อนข้างที่จะเจอน้อยนะครับพิมพ์สมาธิเนี่ย นะอาจจะสร้างจำนวนไม่เยอะหรอก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะครับสร้างน้อยแทบจะหาดูได้ยากนะครับ ตอนนี้ผมได้มาใหม่ๆนะฮะแรกผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่า สร้างยุคไหนนะครับพระกิ่ง รอหลังร5เนี่ยนะครับพอไปสืบค้นประวัตินะครับ ก็รู้ว่าสร้าง 2526 2426 นะครับสร้างในเสด็จ ยุคเสด็จพ่อร5นะเป็นพิมพ์สมาธิเนี่ย เมื่อดูนะครับหน้าตาอย่างนี้คือสวยงามนะครับหล่อเนี่ยนะมีหน้าจีนหน้าอินเดียนะครับหน้าแขก นะเพราะว่าพระกิ่งปวเรศนี่สร้างนะครับนะหลาย พุทธศิลป์นะครับหน้าตาเนี่ย นะครับ เนี่ยเหมือนหน้าเพื่อนๆดูนะครับอิ่มเอิบสมบูรณ์พูนสุขที่เขาเรียก นะครับตามพุทธลักษณะ นะแต่ใจหลักสำคัญเราดูที่เนื้อเนี่ยเห็นไหม ผิวหล่อผิวกลับดำเป็นธรรมชาติไหม นะ เนี่ยลักษณะผิวที่กลับนะครับความแห้งของโลหะ เห็นไหมฮะ นะครับบางองค์ก็ออกสำริดนะครับ ก็มีหลายเนื้อ นะปัจจุบันเราสามารถตรวจทางหลักวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับเพื่อนนะตรวจโลหะเนี่ยนะครับตรวจความเก่าได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเก๊พระปลอมที่ทำออกมาก็เยอะนะครับเพื่อนนะส่วนใหญ่พระเก๊พระปลอมที่ทำออกมานะครับจะทำสี เนี่ยใต้ฐานนะครับองค์นี้กลิ่งเนี่ยดังนะครับเพื่อนนะกลิ่งนี่ดัง ดังเพาะเลยแหละองค์เนี้ย นะครับเนี่ยเพื่อนดูไว้เป็นตัวอย่างได้ นะครับ ผมก็มีอยู่2องค์นะครับพระเนี่ยหายากมากพระกิ่ง ปวเรศนะครับ พิมพ์เนี้ยขนาดจะใหญ่กว่านะครับนะเล็กน้อย นะกับพระกิ่งปวเรศปางมารวิชัยนะครับในยุคแรกๆเนี่ยพิมพ์เนี้ยจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับค่อนข้างใหญ่นะ ครับล่ำเลยเพื่อนดูนะครับ เนี่ย แล้วขัดแต่งผิวได้สวยได้เนียนนะครับ บางคนบอกว่าเงี้ยบล็อกคอมพิวเตอร์นะปัญญาอ่อน ไอ้เครื่อง CNC เนี่ยนะครับมันมาแต่งแนวสเกลอย่างนี้ไม่ได้หรอก นะครับเนี่ยถ้าเราดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยหน้าเหล็กนะครับนะเหล็กแต่งทั้งนั้นเลยจิกเนี่ยนะครับเป็นร่องเป็นเสี้ยน นะครับเป็นเหลี่ยม เนี่ยนะครับคือกลุ่มฝีมือช่างเขาหล่อมาติดไม่ค่อยเต็มเขาก็แต่ง นะครับเนี่ยแต่งแล้วก็ขัดผิวอย่างดี นะครับจะเห็นรายละเอียดเห็นไหมเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยเลยนะครับร่องรอยของเหล็กนะครับที่จิกแต่งเนี่ย นี่คือรายละเอียดนะครับเบื่อนะ ส่วนพระเก๊มันถอดพิมพ์มันก็หล่อเลยนะครับหล่อเสร็จก็ มาทำผิวนะครับ มาทำสีทำผิวไม่ได้กลับดำโดยธรรมชาตินะครับพระกิ่งเปาเลศเนี่ยนะครับเลื่อนดูผิวกลับดำเนี่ยนะครับของแท้จะกลับดำโดยธรรมชาติสวยงามนะครับผิวเนี่ย นะ เนี่ยดูเนื้อดูความแห้งเก่าของเนื้อ
เคาะแล้ววันนี้มันได้
เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหม นะครับมีความแห้ง มีความหนึบนุ่มเห็นไหมนะครับ พระเนี่ย เพราะก็สร้างมวลสารดีมากนะครับพระกิ่งเปาเลศเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างหล่อแล้วก็ทำได้สวย นะครับเมื่อเทียบกับพระหล่อโบราณทั่วไป นะสู้พระกิ่งเปาเลศไม่ได้นะครับหลวงพ่อเงินก็เหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงความสวยงามเนี่ยนะหลวงพ่อเงินก็หล่อมา100 กว่าปีแล้วเหมือนกันนะครับแต่นะในรูปแบบช่าง ชาวบ้านหรือแม้แต่ช่างนะครับที่ยะวันก็หล่อเนี่ยเห็นไหม ก็ยังหล่อมาไม่สวยนะครับอันนี้ก็หล่อดินเหมือนกันนะครับในยุคนั้นเนี่ยนะครับหล่อช่อ นะมีก็หล่อช่อ นะครับพระกิ่งเปาเลศ ใต้ฐานเนี่ยนะครับก็จะอุดกิ่งเอาไว้ นะใต้ฐานเนี่ยจะมีในนี้จะมีกลิ่งนะครับ พระกิ่งเนี่ยนะครับเพื่อนจะดังบ้างไม่ดังบ้างในแต่ละองค์นะครับก็แตกต่างกันไป นะครับนะไม่ใช่ว่าจะดังชัดทุกองค์นะครับแต่องค์นี้ที่ผมมีเนี่ยอันนี้ดังชัดนะครับถ้าเรามาเขย่านะก็จะได้ยินเสียงนะกิ่งดังแก๊ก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 อยู่ด้านในนะครับ เนี่ยพิมพ์เนี้ยนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอนะครับนะพิมพ์สมาธิเนี่ยเผื่อท่านมีพระ นะครับพิมพ์นี้อยู่ที่บ้าน ก็ได้หยิบขึ้นมาดูรายละเอียดพิจารณานะครับ นะ ความเก่าของเนื้อนะเนี่ยดูผิวดูรายละเอียดการตกแต่งนะครับของช่าง แล้วก็ดูความแห้งเก่าของผิวนะครับลักษณะการกลับดำโดยธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ยรายละเอียดอย่างเงี้ยนะครับเมื่อดูไว้เป็นตัวอย่างได้ นะครับว่าพระแท้เนี่ยนะครับผิวพรรณวรรณะเป็นยังไงสีสันวรรณะเป็นยังไง ลักษณะนะครับกายภาพความแห้งเก่าของโลหะนะครับ100 กว่าปี 2426 นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุโบราณแล้วเหมือนกันนะครับใครมีตั้งแต่ยุคต้นนะครับยุคกลางยุคปลายเนี่ยนะครับพระกิ่งเนี่ยนะ เก็บได้หมดนะครับขอให้แท้นะเพื่อนๆสร้างเยอะเหมือนกันนะครับสร้างไว้จำนวนพอประมาณนะพระกิ่งนะครับไม่ได้สร้างไว้แค่หลักร้อยองค์นะครับเพื่อนนะมีเป็นพันองค์นะครับแต่ถ้าเทียบกับเป็นพันองค์นี่ถือว่าน้อยนะครับเพื่อนนะเมื่อเทียบกับคนที่ต้องการที่จะบูชาเนี่ยนะครับปัจจุบันในราคาค่อนข้างที่จะสูง นะ เป็นหลักแสนขึ้นไปผมบอกได้เลยนะครับพระกิ่งเปาเลศนะเป็นหลักแสนถึงหลักล้านเลยล่ะ นะเพราะว่าเป็นพระที่น้อยสร้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวนนะครับพระอื่นพระเหรียญพระสมเด็จทั่วไป นะ ถือว่าสร้างน้อยกว่ามาก นะครับก็ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมได้ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายลงกล้องให้เพื่อนได้ดูลวดลายการแกะนะครับว่าร่องรอยสเกลนะครับนะของช่างที่เขาจิกแต่งนะครับทำได้สวยเนี่ยนะในซอกริ้วจีวรเหล่านี้นะครับนะ มันจะมีรายละเอียดการจิกแต่งจากอุปกรณ์แท่งเหล็กนะครับเดี๋ยวเพื่อนได้ดูนะครับว่าหล่อแล้วมาแต่ง นะครับกับพระหล่อทั่วไปนะพระทำเกทั่วไปนะรายละเอียดก็จะแตกต่างกันนะครับเพื่อน